สวัสดีครับสำหรับวันนี้ผมอาจารย์นัทก็กำลังจะเดินทางไปที่วัดใหม่บางคล้านะครับเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆและท่านผู้ชมไปเยี่ยมชมบริเวณสถานที่ของวัด ไปไหว้พระที่อยู่ในโบสถ์กันก่อนนะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปที่วิหารโบราณนะครับไปไหว้พระพุทธไสยญาติปางสุบินนะครับช่วงนี้เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาติดตามกันเลยนะครับ ครับตอนนี้เราก็มาถึงที่ในโบสถ์เป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปน้อมสักการะบูชาขอพรกับพระพุทธองค์กันก่อนนะครับที่ประดิษฐานอยู่ที่ในโบสถ์แห่งนี้เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยสีเหลืองทองนะครับงดงามมากเลยนะครับ แล้วก็บริเวณด้านซ้ายด้านขวานะครับก็มีพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะครับ ประดิษฐานอยู่ที่บริเวณตรงนี้ แล้วก็ส่วนบริเวณด้านหลังออกไปด้านซ้ายมือนะครับเพื่อนๆและท่านผู้ชมสังเกตดูนะครับก็มีพระพุทธรูปนะครับปางลำพึงอยู่ที่บริเวณด้านหลังอีกองค์หนึ่งนะครับ ช่วงนี้เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เรามาตั้งจิตอธิษฐานขอพรกันก่อนเลยดีกว่านะครับ ครับสำหรับช่วงนี้ เราหวังว่าเพื่อนๆทุกคนนะครับขอพรกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชมกันใหม่ๆนะครับ ก็ตั้งจิตอธิษฐานขอพรผ่านคลิปนี้ไปเรื่อยๆได้เลยนะครับ วันนี้ผมอาจารย์นัทก็มีโอกาสเดินทางมาเยี่ยมเยียนสถานที่ของวัดใหม่บางคล้านะครับเพราะว่าวัดใหม่นี้นะครับอยู่ติดกับแม่น้ำบางปะกงทิวทัศน์นี่เป็นธรรมชาติมากเลยนะครับบริเวณสถานที่หน้าวัดร่มรื่นนะครับ ก็มีศาลาพักร้อนสำหรับ พี่ๆน้องๆนะครับที่เดินทางมาแล้วก็มานั่งพักผ่อนหย่อนใจมานั่งเล่นกันนะครับบางคนก็มาทำบุญกับทางวัดมาปิดทองไหว้พระมาทำบุญถวายสังฆทานนะครับหรือว่าจะเป็นรายการบุญอะไรก็ตามแต่นะครับ บางคนก็มาทำบุญเกี่ยวกับบริจาคทรัพย์เพื่อเป็นการเอาไว้ปฏิสังขรณ์วัดต่อไปนะครับเพราะว่ารายการบุญนี้ก็สามารถที่จะทำกันได้อย่างมากมายเลยนะครับว่าอารามเนี้ยนะครับ ที่จะมีความเจริญรุ่งเรืองขึ้นได้ ก็ต้องอาศัยพี่น้องสาธุชนเดินทางเข้าทำบุญกันนะครับ ช่วยกันบำรุงรักษาวัดทนุบำรุงพระพุทธศาสนาของเรานี้ให้ยืนยาวและให้สืบต่อไปนะครับวันนี้ผมอาจารย์นัทก็ จึงพาเพื่อนๆมานะครับ ทำบุญไหว้พระกันที่วัดใหม่บางคล้าแห่งนี้นะครับเราก็มาเยี่ยมชมบริเวณสถานที่ ของวัดและก็ในโบสถ์กันนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆเยี่ยมชมภาพจิตรกรรมนะครับอีกสักครู่นะครับเป็นภาพจิตรกรรมแบบโบราณนะครับแต่ก็สวยงามมากเลยนะครับ เอาละครับตอนนี้เราก็พาเพื่อนๆเยี่ยมชมภาพเขียนนะครับ เป็นภาพจิตรกรรมแบบโบราณนะครับ นี่ขนาดฝีมือช่างโบราณนะครับเพื่อนๆงดงามมากเลยนะครับ โบสถ์นี้ก็มีมานานมากเลยนะครับมีมานานมากหลายสิบปีเลยนะครับแต่ว่า ก็ยังเรียบร้อยดีนะครับ ยังมีการปฏิสังขรณ์บูรณะซ่อมแซมอยู่เสมอๆนะครับ เพราะว่าวัดใหม่บางคล้านี่มีมา100 กว่าปีแล้วนะครับ ก็น่าจะประมาณ150-60 ปีขึ้นแหละนะครับเพราะว่าจากคนเฒ่าคนแก่ที่ ยังพอเล่าให้ฟังได้ก็วัดนี้มีมานานแล้วนะครับ ก็อยู่บริเวณแม่น้ำบางปะกงเดิมทีวัดนี้ก็เป็นวัดเล็กๆนะครับยังไม่มีอะไรเลยสมัยก่อนก็เป็นเพียงที่พักสงฆ์นะครับ แล้วก็ต่อมา ขึ้นเป็นวัดนะครับ จนถึงปัจจุบันนี้ ก็มีให้เห็นอย่างที่เห็นนี้แหละนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่บริเวณภายนอกโบสถ์นะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปในวิหารตอนนี้เราก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าวิหารนะครับนี่แหละครับเป็นวิหารโบราณนะครับโบราณจริงๆนะครับ ตอนนี้เราก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมเข้ามาอยู่ในวิหารเป็นที่เรียบร้อยนะครับเราก็มาขอพรกับหลวงพ่อพุทธโสธรกันก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะไปเยี่ยมชมที่ พระพุทธสายญาตินะครับปางสุบินนะครับ ในวิหารแห่งนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับมีภาพจิตรกรรมแบบโบราณแบบเก่าๆนะครับ แต่ก็ยังพอ มองเห็นชัดเจนอยู่นะครับ แหมจะพูดผิดซะแล้วนะครับบางทีบางคำบางส่วนก็อาจจะผิดพลาดบ้างขออภัยนะครับติดตามชมกันไปเรื่อยๆแล้วกันเราก็จะพยายามบรรยายให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ บริเวณด้านหลังหลวงพ่อพุทธโสธรนี้ก็มีบานหน้าต่างอยู่บานหนึ่งนะครับ ในวิหารแห่งนี้นะครับก็มีบานหน้าต่างด้านซ้ายและด้านขวานะครับ มีอยู่แค่2บานเท่านั้นเองนะครับแล้วก็บริเวณด้านหน้าก็เป็นประตูนะครับแล้วก็เป็นหน้าต่างขนาดใหญ่อีกนะครับ แต่ว่า บริเวณที่กำแพงด้านซ้ายด้านขวามีหน้าต่างแค่2บานเองนะครับ เพราะว่าเป็นลักษณะแบบวิหารโบราณจริงๆที่นี่สำหรับเพื่อนๆที่กำลังติดตามชมอยู่ตอนนี้ถ้ามีโอกาสนะครับ เราก็อยากจะชวนเพื่อนๆมานะครับมาทำบุญไหว้พระที่วัดใหม่บางคล้ากันสักครั้งนะครับแล้วก็เยี่ยมชมบริเวณสถานที่นะครับ สำหรับวิหารนี้ก็อยู่ทางด้านทิศตะวันออกของโบสถ์นะครับเป็นวิหารโบราณจริงๆเลยแหละนะครับโบราณแท้ๆเลยแหละ ก็มีพระพุทธสายญาตินะครับ ประดิษฐานอยู่แต่เป็นปางสุบินนะครับเพื่อนๆเคยได้ยินไหมครับว่าปางสุบินมันเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับไปดูปางสุบินที่ว่า เป็นรูปลักษณะของพระพุทธองค์เนี่ยเป็นยังไงนะครับ นี่ก็คือผนังแล้วก็เพดานนะครับนี่คือเพดาน ก็มีการปรับปรุงนะครับซ่อมแซมแล้วทาสีแดงไว้สวยงามเลยนะครับ แต่ว่าภาพจิตรกรรมที่อยู่บริเวณข้างฝายังเป็นภาพโบราณอยู่นะครับ ถึงแม้ว่าสีจะซีดจะจางไปเป็นบางส่วนนะครับ แต่ก็ยังงดงามมากเลยนะครับ ตอนนี้เราก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าพระพุทธองค์แล้วนะครับ ซึ่ง เป็นลักษณะปางสุบินนะครับ ด้านบนก็เป็นภาพเขียนนะครับ ส่วนด้านล่างตรงนี้ก็เป็นของจริงเลยนะครับ เป็นรูปองค์จริงๆเลยนะครับ นี่แหละครับเพื่อนๆ ปางสุบินจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ สังเกตให้ดีนะครับ ไม่เหมือนกับปางสายญาตินะครับ สำหรับเพื่อนๆและท่านผู้ชมที่ชอบท่องเที่ยวตามวัดถ้ามีเวลานะครับ เดินทางมาที่วัดใหม่บางคล้าแห่งนี้ได้เลยนะครับ ทำบุญแล้วรับบุญกันเต็มๆเลยกับสถานที่ที่นี่นะครับ เพื่อนๆสังเกตไหมครับร่องรอยการปิดทองนี่เต็มไปหมดเลยนะครับ การปิดทองนี่ก็ไม่รู้กี่ปีต่อกี่ปีกันมาแล้วนะครับไม่รู้กี่ล้านต่อกี่ล้านแผ่นกันแล้วนะครับ เพราะว่า พระพุทธองค์นี้เป็นปางสุบินนี่มีความศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะครับ ก็มีพี่น้องประชาชนเดินทางมาน้อมสักการะบูชากราบไหว้ขอพรกัน ขอหลายๆอย่างแล้วก็สำเร็จกันจริงๆ นั่นคือคำบอกเล่านะครับ แต่ละวันก็จะมีพี่น้องประชาชนเดินทางมาทำบุญไหว้พระที่นี่ ตลอดเลยนะครับ ประละประลายกันทั้งวัน เพราะว่าส่วนใหญ่ปางสุบินเนี่ยจะไม่ค่อยมีนะครับ จะไม่ค่อยเจอกัน ส่วนผมอาจารย์นัทเองเนี่ยก็คือไปตามวัดนะครับ ส่วนใหญ่จะไปตามวัดซะมากเลย แต่ก็ไม่ค่อยเคยเจอนะครับ เพิ่งจะเจอที่นี่นะครับ เป็นที่แรกเลยนะครับ ปางสุบิน มีนั้นเพื่อนๆและท่านผู้ชมที่กำลังติดตามรับชมอยู่ตอนนี้ ก็ขอให้ท่านตั้งจิตอธิษฐานและขอพรนะครับ เราเชื่อเหลือเกินว่า ถ้าท่านมีศรัทธาอะไรก็มาดีทั้งนั้นนะครับ ในเมื่อเรามีความศรัทธาและความเชื่อมันก็ต้องมาเช่นเดียวกัน มิฉะนั้นเรามีความศรัทธามีความเชื่ออะไรก็ดี ถ้ามีเวลาแล้วมานะครับ มาทำบุญไหว้พระกันที่วัดใหม่บางคล้าแห่งนี้ ครับก็ติดตามชมกันมาเรื่อยๆนะครับ ติดตามชมกันมาเรื่อยๆเราก็จะพาเพื่อนๆและท่านผู้ชมเยี่ยมชมกันไปเรื่อยๆ จนกว่าจะหมดเวลานะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเราก็จะออกไปเยี่ยมชมบริเวณภายนอกนะครับ ติดตามชมกันให้จบคลิปนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจให้กับพวกเรากดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา วันนี้ผมอาจารย์นัทก็มีโอกาสเดินทางมาที่วัดใหม่บางคล้าแห่งนี้นะครับ พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมาเยี่ยมชมบริเวณสถานที่ของวัดมาไหว้พระมาสร้างบุญทำกุศลกันนะครับ ได้บุญได้กุศลกันเต็มๆกับสถานที่ของวัดใหม่บางคล้าแห่งนี้ สำหรับวัดใหม่บางคล้าแห่งนี้นะครับ ก็มีอีกหลายอย่างเลยนะครับ บริเวณสถานที่ของวัดนี้ก็มีศาลเจ้าแม่ตะเคียนทองมีต้นตะเคียนทองขนาดใหญ่นะครับ มีความศักดิ์สิทธิ์มาก ตอนนี้เราก็พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่เจดีย์โบราณแล้วนะครับ ก็มีอายุมา100 กว่าปีเช่นเดียวกันนะครับ นี่ก็คือศาลาหลังใหญ่นะครับ บริเวณด้านซ้ายมือตรงนี้ก็เป็นหอระฆังโบราณนะครับ ที่ อยู่กับวัดใหม่บางคล้ามาเป็นเวลานานแล้วนะครับ นี่ก็คือศาลเจ้าแม่ตะเคียนทองนะครับ ที่อยู่บริเวณต้นตะเคียนสดนะครับ ต้นตะเคียนนี้ยังเป็นๆเลยนะครับ ต้นตะเคียนนี้ก็มีอายุมามากมายเช่นเดียวกัน ส่วนเจ้าแม่ตะเคียนทองนี้ก็ศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะครับ แล้วก็มีความเฮี้ยนมากเช่นเดียวกัน คนมาบนบานศาลกล่าวก็มักสำเร็จกันแทบทั้งนั้นเลยนะครับ ศาลเจ้าแม่นี้ก็อยู่ที่บริเวณขอบบ่อนะครับ ตรงนี้ก็เป็นบ่อน้ำนะครับสำหรับ พี่น้องประชาชนเดินทางมาแล้วก็ นำปลามาปล่อยกันในบ่อนี้นะครับ หรือว่ามาให้อาหารปลาก็มากันตรงนี้นะครับ ส่วนบริเวณที่เห็นอยู่ข้างหน้าโน้นก็เป็นศาลาการประเรียนหลังใหญ่นะครับ ครับตอนนี้เราก็พาเพื่อนๆเยี่ยมชมกันไปเรื่อยๆนะครับ ก็เหลือเวลาไม่นานแล้วเดี๋ยวเราก็จะอำลากันตรงนี้เลยก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข